โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกเช่นเคยนะครับมาทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเล่นนาคอส damage ล้วนเลยนะทุกคนโอ้โห damage ทั้งนั้นนะครับไม่มีของกันไม่มีรองเท้านะครับมีเกาะเกิดชิ้นหนึ่งนะโอ้โหแบบบอกตรงๆนะครับว่านาคอสสายนี้เนี่ยฟันแรงโคตรๆเลยนะครับนะแต่ถ้าแบบเจอพวกตัวแท้งตัวอะไรเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นมุลาหน่อยนะทุกคนโอเคแต่ผมจะพาไปดูวิธีการออกไอเทมแล้วก็ rune ที่ผมจะใช้ในเกมนี้แล้วก็ rune ที่ผมอยากจะแนะนำกันเลยครับทุกคนไปโอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปดูไอเทมแล้วก็ rune พลังแฝงที่ผมจะแนะนำเนี่ยเดี๋ยวผมขอแวะสักนิดนึงนะครับนั่นก็คือผมอยากจะกล่าวขอบคุณน้องๆกลุ่มนั้นมากเลยนะครับที่ทักผมในเกมนะแบบเออพี่ เอฟ ซี ครับลงคลิปไหมครับอัดคลิปไหมเกมนี้อะไรอย่างนี้นะคือที่ผมไม่ตอบแชทหรือว่าที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ยิงนะทุกคนไม่ได้ยิงเลยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยผมนึกว่าคุยกับคนอื่นไงคือผมนึกว่าเจอแบบยูทูบเบอร์คนอื่นที่เขาชื่อดังที่เขาแบบดังๆอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้ไงครับคือผมไม่รู้ว่าจะมีคนรู้จักผมในเกมด้วยนะครับแบบเอ้ยแบบเอ้ยมีคนรู้จักบุปผาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมไม่รู้นะว่าคุยกับผมนะต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับนะแล้วก็ขอบอกน้องๆด้วยนะว่าคลิปนั้นเนี่ยไม่ได้อัดไว้นะคือน้องๆจะเสียใจไหมคือพี่ไม่ได้อัดไว้นะครับคลิปนั้นนะแต่ว่าขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับที่ทักผมในเกมนะคือผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าอ๋อเนี่ยเขาทักคุยกับเรานะแต่เราคือแบบเราไม่รู้ไงว่าเขาคุยกับเขาคือเจียมตัวครับอ่าคือผมเจียมตัวนะถ้าถ้าเกิดว่าใครเจอผมในเกมเนี่ยก็สามารถทักทายผมได้เลยนะครับคือผมไม่ใช่คนหยิ่งอะไรนะทุกคนแต่ว่าที่ผมไม่ตอบเนี่ยคือกลัวแบบคือกลัวแบบตอบไปแล้วมึงเป็นใครอะไรเงี้ยคือแบบเอ้ยอะไรเงี้ย นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะเวลาทักผมก็เอ้ยพี่บุภาอะไรพี่ตัวโกงอะไรก็ว่านไปนะผมจะได้รู้นะครับว่าทักผมนะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณน้องๆด้วยนะก็ทำให้ผมแบบว่าแบบว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะครับนะแต่ว่าเวลาทักในเกมเนี่ยจะทักบ่อยนะแต่เล่นไม่ออกนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพลังแฝง rune แล้วก็ไอเทมกันเลยครับไปโอเคนะทุกคนมาเรามาถึงที่หน้าจัด rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมกันแล้วนะครับถามว่าทำไมคลิปนี้ผมถึงต้องพูดอันนี้ละเอียดนักนะเพราะว่าไอเซตที่กำลังจะเล่นเนี่ยผมมันมันเล่นได้หลายแบบมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแบบที่ผมคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วนะครับโอเคทุกคนเรามาเริ่มกันที่ rune กันก่อนเลยนะครับนะ rune ที่ผมจะใช้ในเกมนี้นะครับหรือว่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคีสิบหกนะทุกคนแดงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็น rate นะทุกคนสิบเม็ดเลยนะครับสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า Essence Reaver ใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดนะ หรือว่าดูดเลือดนะครับสิบเม็ดนะส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีเจาะเกราะสิบเม็ดนะครับก็อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะที่สุดละจริงๆเนี่ย rune ที่ผมชอบเล่นนะมันจะเป็น rune ตีเร็วสิบหกแล้วก็ดูดเลือดสิบหกนะครับแต่ว่า rune นั้นเนี่ยผมคิดว่าไอเซตนี้เนี่ยมันบางมากๆเลยนะทุกคนแล้วมันก็ออกยากด้วยนะเราเน้นเข้าไป skill แล้วก็ออกนะครับแบบโดดไปโดดมาอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับตีเร็วนะเอาคีไปดีกว่านะเผื่อตีติดคีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้รุนแรงนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคีส่วนพลังแฝงนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เอาโอฟไปด้วยนะชิ้นหนึ่งนะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยผมเอาเป็นเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะทุกคนนะอันนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ายิ่งเรามีของตีแรงนะครับยิ่งเรามีไอเทมมากขึ้นเนี่ยเราก็จะตีแรงแบบคูณๆขึ้นไปอีกนะคือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ไงยิ่งแรงมันก็ยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แรงขึ้นไปอีกครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเออไอไอ rune เอ้ยไม่ใช่ไอพลังแฝงโอเคส่วน ไอเทมนะครับไอเทมเนี่ยก็จะเซตนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดในเกมก่อนนะว่าผมออกยังไงนะโอเคครับทุกคนอันดับแรกนะทุกคนเราก็ต้องออกอันนี้มาฟาร์มก่อนนะครับเป็นนาคอสนะเราก็ออกอันนี้มาฟาร์มเสร็จปุ๊บชิ้นแรกนะเราได้อันนี้เสร็จปั๊บนะผมก็จะออกชิ้นนี้ต่อเลยนะครับไม่ออกรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยชิ้นหนึ่งเจ็ดร้อยนะทุกคนเราเอาเงินเจ็ดร้อยตรงนั้นเนี่ยมาออกเป็นไอ้เขียวๆเนี่ย <laughs> ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะครับอ่ะก็ออกเป็นอันนี้ไปแทนเลยนะครับแทนรองเท้าไปเลยนะเจ็ดร้อยนั่นคนได้ตีเร็วมาแบบฟาร์มเร็วมากๆเลยนะพอได้ชิ้นนี้นะครับพอได้ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นเป็นเจาะน้อยนะทุกคนเจาะน้อยเนี่ยอ่าเนี่ยพอได้สามอย่างนี้เนี่ยผมก็พูดตรงๆนะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าพอได้อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มใหญ่เลยหรือว่าเป็นโบเคนชิ้นใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาออกแบบไหนกันนะแต่ว่าเวลาผมออกเนี่ยผมชอบออกโบเคนก่อนนะทุกคนแล้วผมก็ค่อยไปขึ้นโอมิอาร์มตามหลังนะครับนะพอผมได้โอมิอาร์มเสร็จปุ๊บผมก็จะมาไล่เป็นดาบฟาร์มใหญ่นะเพราะว่าดาบฟาร์มใหญ่มันได้ค่าเจาะเกราะนะทุกคน <laughs> คือแบบเดี๋ยวตีแท้งไม่เข้านะก็จะประมาณนี้นะพอได้สามชิ้นนี้เสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นเป็นคีต่อเลยนะครับนะแล้วก็ตามด้วยดาบแดงนะครับผมรับรองแรงแน่นอนนะผมชิ้นต่อไปก็เป็นเกราะเกิดครับอ่าเอาไว้กันแบบเผื่อเราเข้าพงเข้าพลาดอะไรมันจะได้มีแบบชีวิตออกมานะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรูนพลังแฝงแล้วก็ไอเทมนะทุกคนนะไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยลุยโอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากที่เรามาติวเข้มมาแล้วเนี่ยนี่ก็ฟาร์มไปนะครับปกตินะเดี๋ยวผมขอข้ามข้ามไปเลยละกันนะครับเพราะว่าเราเสียเวลาต้นเกมค่อนข้างมากแล้วนะครับไป โอเคนะทุกคนช็อตนี้เนี่ยที่ผมไม่แวะกลางเลยเนี่ยเพราะว่า mage เราขึ้นไปเล่นบนนะครับก็เลยว่าจะฟาร์มป่ารอ mage สักนิดนึงนะ นี่ก็มาฟาร์มขวาฉีกรอ mage นะครับแต่ว่า mage ไม่มานะช็อตนี้ก็เลยแท็กซะเลยนะครับนะอันนี้ก็เผื่อแบบคนดูสงสัยเอ้ยอะไรไม่แท็กกลางอะไรมาอธิบายให้คนดูฟังไงเก็บไปต่อ โอเคทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จแล้วนี้ผมก็รีบขึ้นไปมังกรเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่ทันนะทุกคนอันนี้ว่าจะแท็กกลางนะแต่ว่ามันก็แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยความที่ roam เกมนี้เราไม่ได้โซนตั้งแต่แรกด้วยนะครับผมก็เลยกลัวว่าแบบเออเผื่อเขาแบบมาเปิดกงมาเปิดออนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเราจะได้มาสอนเพื่อนทันเนาะ ตอนนี้ก็ปึ๊บโดดไปงัดเล่นๆหน่อยนะครับเอนโซเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ถ้าจับถ้าโซ่ไม่โดดแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะทุกคน ต้องระวังโซ่เขาดีๆนะครับ โอเคช็อตนี้เราก็ไม่ต้องรีบร้อนนะทุกคนใจเย็นหาช็อตเล่นเรื่อยๆนะครับนี่ก็มาตีหรอนะเพราะว่าเขาทิ้งพื้นที่ให้เราเอ้ยช็อตนี้ฟอร์เรน ยังไงเราโดดเข้ามาสตาร์บินล่วงสตาร์ตกเครื่องอย่างนี้เราก็โดด ulti เข้าไปนะแต่ว่าไม่เข้าเลยนะ <laughs> โอเคช็อตนี้ก็โฟกัสมังกรนะทุกคน เพราะว่าฝั่งนู้นเขาแบบว่ากดจะมามันก็ช้าอยู่นะมีหน้าตุยไปเอ้าเรียบร้อยครับ เอนโซเมื่อกี้รีบ panic ไปหน่อยนะก็เลยแบบว่าเสร็จเรานะช็อตเมื่อกี้ ดีหน่อยนะทุกคนที่ต้นเกมเราไม่ได้เสียนะถ้าเกิดว่าเราเสียต้นเกมเนี่ยยับแน่นอนนะครับเกมนี้นะเพราะว่าเป็นซาต้าด้วยนะเขาบินปั๊มเลน carry เนี่ยค่อนข้างเก่งสุดๆเลยนะครับนะ เย่เห็นไหมตัดรองเท้าออกละอันนี้เราก็ฟาร์มไปนะครับ เวลาเล่นป่าก็ตาม timing นะโดนเล่นตาม timing นะ เดี๋ยวมันจะจนเอานะครับ ถ้าใครที่ไม่เล่นตาม timing เนี่ย รับรองจนแน่นอนนะครับ <laughs> เตือนจากใจนะครับ เย้ช็อตนี้ก็เหมือนแบบว่าผมอยากจะไปเช็คเลสเขานะ แต่ว่าเห็นซาต้าเนี่ย mana ไม่มีนะครับ ก็เลยว่าจะมาดักสักหน่อยนะ แล้วจังหวะนี้เรนน่ากดโจมตีมาหนึ่งทีเรางัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมหายไปนะ ช็อตนี้ผมก็เข้าป่าเลยนะ เพราะว่า roam เขาเป็นลูอี้นะ แล้วเขาก็โผล่กับ carry ด้วยนะครับ เราก็เลยตีตีไปเลยนะ ตีไป ตีเข้าไป <laughs> โอเค แล้วเรน่าช็อตนี้ก็เล่นดีนะครับ มาค้ำให้เอนโซเนี่ยเขาไม่ได้มายุ่งกับผมมากนะ ว่าเล่นดีสุดๆแล้วนะครับนะ นี่เราก็เคลียร์กลางเสร็จปุ๊บเราก็ไปฟาร์มต่อครับทุกคน เล่นตาม timing นะ เวลาเล่นป่านะครับ เดี๋ยวมันจะจนนะครับทุกคนนะ พูดอีกแล้ว <laughs> กลัวคนดูไม่ get ไง เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปนะครับนะ จังหวะนี้พอฟาร์มเสร็จปุ๊บเราก็ดูเลนนะครับว่าเลนไหนเนี่ยเราควรไปทำดีนะ อย่างเช่นช็อตนี้เนี่ยของขึ้นนะ ก็เลยว่าจะไปเช็คหน่อยว่าเขาเอาของหรือเปล่า แล้วก็เอาจริงๆด้วยนะครับช็อตนี้ เอนโซช็อตนี้ยังไง เอาของไม่ได้นะครับ อ่า ถือว่าเรามาดีนะทุกคน เรามาขัดมาให้ เอ้ย แล้วเอนโซยังไง นิ่งไว้ก่อนนะครับ บุ๊บแหลมออกมาแล้วเราฟาด ulti ไปทีนึง อ้าวซาต้า ซาต้าบินขึ้น โอ้โห มีหน้าล้างสวยมากนะช็อตนี้ ขอบคุณมีหน้าเลยนะครับช็อตนี้เล่นดีมาก โอเค เมื่อเราเล่นพลาดเล่นอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาฟาร์มต่อครับทุกคนนะ ไม่มีอะไรนะครับ แต่เวลาเรื่องผมว่าซีซั่นเนี่ยถ้าแบบว่าเลือกทำเลนผิดเนี่ยคือแบบงานเข้าเลยนะ <laughs> คือต้องซีซั่นนี้เนี่ยคือต้องเลือกทำเลนแม่นๆหน่อยนะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่ยากๆ คือมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะปอ้าว ทำไมทำงี้ล่ะเพื่อนรักโอเคครับก็ นะครับก็เป็นถ้าเราแบบว่าถ้าเราทำเลนไม่ถูกทำเลนแล้วอีกเลนหนึ่งเนี่ยแตกนะครับทุกคนมันจะแย่มากๆเลยนะช็อตนี้ยังไงครับงัดซาต้าไปหนึ่งทีนะครับซาต้า flicker ไปแล้วนะอ่าเวลาใคร flicker ไปแล้วเนี่ยเราก็นับเวลาด้วยนะเมื่อกี้อย่างเช่นซาต้า flick ไปตอนสี่นาทีสามสิบกว่าๆนะครับเราก็จำไว้นะ ซาต้า flicker ก็จะมาประมาณหกนาทีนะครับหกนาทีสามสิบนะตีแบบกะๆไปนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจำแบบนี้ได้เนี่ยเวลาเราไปบวกซาต้ารอบหน้าเนี่ยซาต้าเวลาเขาหนีเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าเราว่าเขาไม่มี flick นะทุกคน อันนี้ mage เขาก็ติ๊กเราให้เรามาเคลียร์กลางให้นะอันนี้เราก็มานะครับ wave ม่วงนี่เป็น wave ที่อึดมากๆ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มต่อครับตาม timing ไหมเหมือนเดิมเอนโซสอง buff นะครับอ่าโอเคเราก็ปล่อยเข้าไปนะ จริงๆเนี่ยฟอร์เรนเนี่ยเวลาเจอมูลาเนี่ยจะเล่นยากๆนะครับทุกคนยากๆเลยเล่นยากมากนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราก็คอยต้องช่วยฟอร์เรนไปเรื่อยๆนะครับส่วนเลนบนเนี่ยเราก็คอยไปช่วยด้วยเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่า เลนบนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะแห้งๆเหมือนกันนะครับด้วยความที่เขาเป็นลูอี้เนาะเขาก็โยน skill มาเรื่อยๆนะครับแล้วช็อตนี้เอนโซเข้ามาเล่นลึกอ้าวงัดไปโดนนะช็อตนี้ แต่มูลาเอ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนเกมนี้เก่งอยู่นะทุกคนแบบสามารถรับมือกับมูลาได้แล้วช็อตนี้เหมือนเขาจะโถมเข้ามาในบ้านนะแล้วเราโฟกัส creep เราโดน stun ไปหนึ่งทีโดนอีกหนึ่งทียังไงโอ้โหเกือบตาย กดแข็งมาแล้วแล้วจังหวะนี้หันสวนนะครับยิงเทลยังไงเพื่อนยกมาหนึ่งทีโอ้โหดีนะมันติดทีเรานะครับไม่งั้นเราตุยนะตอนนี้จะกลับเหรอเพื่อนจะกลับเหรอไม่ให้กลับไม่ให้กลับ <laughs> อยู่กับเราก่อน อ่าโอเคเราก็บวกชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ fight นี้ถือว่าทำดีนะทุกคนถึงจะดูมั่วๆไปหน่อยนะแต่ก็ชนะ fight นะช็อตนี้ลิเลียน่าเล่นค่อนข้างลึกมากๆเลยนะครับอันนี้เราก็รีบดัน creep เข้าป้อมนะอันนี้กลัวเอนโซดึงนะทุกคน ปุ๊บโอเคนะครับอ่าเวลาเล่นเนี่ยก็ต้องอ่านใจศัตรูนิดนึงนะครับว่าแบบเอ้ย skill อะไรยังไงยังไงนะครับเราจะได้แบบ มีการรับมือที่ถูกต้องนะ ช็อตนี้ก็พอป้อมแตกปุ๊บเอนโซก็หมดหนทางแล้วนะ หนีไม่พ้น นะก็โดนปิดไปนะครับผมอันนี้พอเราชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แวะเอา object นะครับ แวะเอาอะไรก็ได้ครับเวทปงเวทป่าอะไรก็ได้นะที่เราได้เงินนะทุกคนนี่ช็อตนี้เห็นไหมพอผมได้ไอ้โบเคนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ขึ้นเป็นโอมิอาร์มต่อนะครับ พอขึ้นเป็นโอมิอาร์มเสร็จปุ๊บผมก็จะขึ้นเป็นดาบฟาร์มใหญ่แต่เกมนี้เนี่ยคือลืมลืมซื้อของล่วงหน้านะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ <laughs> โอเคช็อตนี้ก็ฟาร์มไปนะ creep กลางเข้าก็ถ้า creep กลางเข้าเราก็แวะไปที่ไปเวทเอ้ยไม่ใช่ไปเวทดิไปแท็กก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเกมมันก็ประมาณนี้แหละเนาะ mage ก็แบบ หาแบบว่าหาแย่งหา speed ได้แล้วนะครับนะ โอเคไม่มีอะไรเราก็ฟาร์มต่อไปครับมูลาดอยู่ล่างตัวเดียว เห็นเงานะ ไม่กลับเงาด้วย นิ่งมาก โผล่ไปนู่นแล้วโอเคเราก็ปล่อยเข้าไปครับแล้วเราก็เคลียร์ creep นะทุกคนแล้วก็ช็อตนี้เหมือนผมจะไปตัด creep หลังบ้านนะทุกคนเพราะว่าไม่มีอะไรทำนั่นเองนะ มูลาดสับไปแล้วเราฟาดโอเคเราได้ creep นะ ปึ๊บเคลียร์ไปนะครับ นี้เราเล่นลึกมากนะทุกคนแต่ว่าเราเป็นนาคอสนะออกมาได้อยู่แล้วนะ ก็ดักไว้นะเพื่อแบบเฮ้ยแต่เพื่อนเหมือนจะเล่นหรือเปล่าจังหวะนี้แล้วยังไงเอนโซลึกมาก จังหวะนี้ได้หรือไม่และหวดไปสตาร์ฟิกเกอร์ต่อหน้าเราเรียบร้อยครับไม่มีบินอย่างนี้ เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเกี่ยวสวยงามมากแล้วสุดยอดจริงๆฮะแล้วเราเข้ามาปิด damage อย่างสวยงามถ่องแท้แลตรึงนะครับ ภาคอะไรเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ creep บนเข้านะก็เลยมาเอาป้อมสักหน่อยนะครับอันนี้มูลาดเขาพยายามเคลียร์ creep แล้วนะทุกคน วิเอนโซโอ้โหจับโดนด้วย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่พ้นนะคือโซ่ขนาดนี้คือไม่พ้นเขาอยู่แล้วนะครับเรียบร้อยเลือดเราก็ไม่มีด้วยนะครับ รำฟอร์เรนดอกว่าวยังไงเพื่อนรำ เอนโซเหมือนเขาจะไม่กล้าสู้กับฟอร์เรนเท่าไหร่นะครับเขาออกธนูมานะตีฟอร์เรนไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ ออกโบเคนถ้าฟอร์เรนขึ้นเกาะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือตีไม่เข้าอยู่แล้วนะโอเคผมก็ตัดภาพมาตอนเกิดเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ฟาร์มไปนะทุกคนตาม timing เหมือนเดิมนะครับ ช็อตนี้เหมือนเพื่อนจะเล่นกลางก็แวบไปหน่อยนะ แล้วยังไงฟาดเข้าไปไม่ทันอยู่แล้วครับดี damage ไม่ทันอยู่แล้วนะ ขนาดเมื่อกี้ติดคีในเลือดยังลดไม่เท่าไหร่เลยนะครับนะ โอเคช็อตนี้เขาก็ถอยแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดคลองนะทุกคน คือเขาเขาเพิ่งกลับบ้านไปไงครับเขาเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้มาโซนนะถึงเขาจะมาโซนเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาในการเดินมาสักนิดนึงนะแล้วช็อตนี้ผมก็ไม่มี punish นะครับถือว่าเสี่ยงมากๆนะโฟกัสคองและได้คองมาช็อตนี้ยังไงเอนโซเกี่ยวเราโดนแล้วเราต้องออกนะทุกคน และโอ้โหสลิมยิงแรงมาก <laughs> เราข้างแล้วครับกระต่ายข้างแล้วนะตอนนี้ ปึ๊บปั๊บโอเค เดี๋ยวนี้ก็มอง map ไปเรื่อยๆครับเหมือน wave ล่างจะเข้าอีก wave หนึ่งนะโอเคแล้วก็ไปเคลียร์นะ อ่า wave ล่างกำลังจะเข้าป้อมมีใครมากันไหมนะครับเหมือนเขาจะเอ้ยโผล่กลางสองอย่างนี้ รอป้อมล่างเลยครับมูลาดอาจจะมากันนะโนน หรือเปล่า มูลาดมาจริงๆด้วยนะ โอ้โห โคตรแรง กับเงา flicker เราตามสุดเพื่อนโอ้โหฟาดทีมูลาดหน้าไหม้เลยนะ <laughs> แรงมากๆเลยนะเซตนี้นะครับแบบว่ายิ่งเกมนำเนี่ยโอ้โหยิ่งพลังนะนาคอสนะครับ อันนี้ creep ก็จะตายนะผมเลยไม่ได้เข้าไปตีป้อมนะครับแวะเอา blue ก่อนนะรอ creep ม่วงเข้าบ้านนะครับ เวลาปล่อยก๊อตหรือว่าปล่อยคองเนี่ยทุกคนมันจะไม่สามารถใช้อะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะปล่อยคองเนี่ยก็ อย่าเพิ่งรีบปล่อยนะทุกคนพอเราว่างๆค่อยปล่อยนะเพราะว่าถ้ากดปล่อยปุ๊บเนี่ยแล้วตีศัตรูไม่ได้นะทุกคนยืนงงนะ มันจะยืนงงเองนะไม่ใช่ว่าเรางงนะไอฮีโร่เนี่ยมันยืนงงเองนะช็อตนี้ creep เข้าบ้านเลนกลางนะเราก็ซอยครับ ซอยจู้เข้าไปได้หนึ่งป้อมนะอาจังหวะนี้เราก็แถมอีกหนึ่งพิซซ่าฮัทเลยนะช็อตนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะครับอ่าแล้วจังหวะ creep เข้าบ้านใหญ่นะฟาดไปหนึ่งที แล้วมูลาดเหมือนจะยังไงเราไล่ให้นะโอ้โห มูลาด มูลาดกลับบ้านเขาอย่างไวและเอนโซออกมานะจะโชว์อธิพิธมานะไม่พูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วจังหวะนี้ซาตาบินออกมายังไงเราต้องโดดออกมานะลิเลียออกสวยแล้วจังหวะนี้เราฟาดไปโอ้โห เลียดอ้าว จบแล้ว อันนี้ก็เป็น rank ประมาณ สามสิบ เกือบจะ สี่สิบ ดาวแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะส่วนใครที่ยังไม่ได้ขึ้นคอนหรือว่าอยู่คอนอยู่คอมอยู่ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องเสียใจนะคนคือคุณก็เก่งนะครับแต่ว่า rank ที่มันต่างกันเนี่ยเพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยมันต่างกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเวลาเล่นซีซั่นนี้นะผมมีเวลาเล่นค่อนข้างเยอะนะผมเล่นไปสามร้อยกว่าเกมแล้วนะ <laughs> ยังไม่ขึ้นสูงสักทีเจอแต่คนโหดๆนะโอ้โหโหดเกินครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะคนก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี นั้นดิเลน่าได้ไปก็เล่นดีโคตรดีเลยนะเจอเอนโซแล้วประเทศแล้วก็ลูอี้เม็ดเออเม็ดอะไรนะเม็ดส้มนะก็ถือว่าสวยนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนค่ะใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับและไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะและเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking.